การบันทึกข้อมูลใน Excel เราสามารถทำฟอร์มแบบนี้เพื่อจะบันทึกข้อมูลให้มันง่ายขึ้นนะ โดยพอพิมพ์ชื่อไปแล้วกดแท็บแท็บแท็บมันก็จะถูกบันทึกไว้ไม่ต้องเอาเคอร์เซอร์ไปวางในตารางในช่อง Excel เผื่อกรณีตาลายกรอกข้อมูลผิดช่องไม่มีเลยนะ แล้วที่สำคัญเราสามารถตรวจสอบ ข้อมูลที่เรากรอกด้วยการตั้งค่าไปค้นหาก่อนหน้าหรือค้นหาถัดไปนะคะ แบบนี้ก็ทำให้เราทำงานสะดวกขึ้น ใช้ฟังก์ชันอะไรเอ่ยนี่ไอคอนฟอร์มเขาอยู่ตรงนี้ ใครไม่มีไอคอนนี้ตามมาทางนี้ไปที่ไฟล์ค่ะ ไปที่ตัวเลือกค่ะ เสร็จแล้วให้คุณไปหาที่แถบเครื่องมือเพิ่มเติมนะคะ ไปที่คำสั่งที่ไม่มีในริบบอนนะเลื่อนลงมาข้างล่างหาคำว่าฟอร์ม เจอแล้วเพิ่มมันลงไปนะกดเพิ่มแล้วกดตกลงค่ะ แค่นี้มันจะมีไอคอนปรากฏขึ้นบนหน้าต่างของคุณแล้วนะคะทำยังไงเวลาใช้เราก็ drag เลือกช่วงของข้อมูลที่ต้องการกรอกฟอร์ม กดคลิกฟอร์มแล้วกดตกลงค่ะ เห็นไหมมีชื่อมาให้ละ